ตอนนี้ รัฐบาลจับมือกองทัพ
เขาบอกว่าเรื่องของเขตแดนแผ่นดินเนี่ยเป็นเรื่องของชาตินิยมเนี่ย
นะ อืม
ไม่ว่ารัฐบาลไหนแล้วแต่เนี่ยไม่เกาะคลื่นนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
และตอนนี้เลยพอเป็นแบบนี้ปั๊บก็มอบอำนาจบางส่วนจริง
ให้กองทัพไปทำเลย
ให้กองทัพเลย
ให้บิ๊กเล็กคุมเลย
อ่า
เออ
นะบิ๊กเล็กไปรัฐมนตรีช่วยกลาโหมซึ่งจะเป็นว่าการกลาโหมเนี่ยนะ
นี่
เออบิ๊กเล็ก
ตอนนี้บิ๊กเล็ก
ณัฐพลนาคพาณิชย์
นะนะ อ่าเนี่ยแล้วก็มีบิ๊กใหญ่ด้วยนะ
บิ๊กใหญ่
อืม
อมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
อ่า
อ่า
นี่ออกฤทธิ์ปังตั้งแต่วันแรกเลยครับวันแรกนี่ไปเยี่ยมที่กองกำลังที่
อืม
ที่สับสระบุรี
อ่า
อ๋อ
รถถังเต็มไปหมดเลย
ก็มีทั้งบิ๊กเล็กบิ๊กใหญ่แล้วเนี่ย
เออจริงต้องเอารูปวันนั้นที่โชว์รถถังอ่ะ
ใช่ โอ้
อ่า
โหนี่
เออวันนั้นบิ๊กบิ๊กใหญ่โชว์รถถังเลยนะ
นี่
อ่า
อมฤตนี่สุดๆเลยวันนั้นคือเป็นการปฏิบัติการบอกว่ายานเกราะของฉันพร้อมไหมพร้อม
อ่า ทัพภาคหนึ่งพร้อมทัพภาคสองยิ่งกว่าพร้อม
ยิ่งกว่าพร้อมครับบุญสินพาดกลางเนี่ยทหารนักรบเลย
อ่า อืม
เออ
บิ๊กกุ้งลุยเต็มที่เลยจัดการเต็มทุกดอกเลย
อ่า ทหารเรือพร้อมไหม
ทหารเรือปฏิบัติการชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่เคยปฏิบัติการแบบนี้มาก่อนครับ
อ่า อ่า
นี่
บิ๊กบิ๊กชาติ
บิ๊กชาติ
อ่า
บิ๊กชาติเป็นผบนยครับและเป็นผผบหน่วย
ครับ
กองกำลังจันทบุรีและตราดปิดทั้งหมดหกด่านนะ
อ่า ใช่และฐานอากาศพร้อมไหม
โอ้ทหารอากาศเนี่ย
วันก่อนโชว์โชว์เครื่องบินโชว์ได้ยัง
โชว์โชว์เครื่องบิน
พลึบ
โชว์พรึบแล้วก็บอกว่าตอนนี้ใช้โดรน
พี่ช้าง
อากาศยานไร้คนขับตรวจแนวชายแดนหมด
ผมถามแล้ว ห้าถึงแปดนาทีถึง
น่ะ
ห้านาทีเหรอ
พรึบถึงเลย
บินพลึบเหรอ
อ้าวสั่งเอฟ
ปฏิบัติการพร้อมเลย
สิบหกขึ้น
ให้ให้สามนาทีแล้วกัน
สั่ง เอฟ สิบหก จากตาคลีเนี่ยแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวถึงครับ
อ่ะมาดูปฏิบัติการที่บอกว่าเข้มข้นนะ
อ่า
ลงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดเหรอ
อ่า
เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี่เอง
เนี่ยพลโทพลเรือโทอภิชาติ
นี่ปิด อภิชาติทรัพย์
ประเสริฐ
อ่าผู้บัญชาการ
ประเสริฐ ป้องชายแดนจันทบุรีตราด
หน่วย ชายแดนจันทบุรีตราด
เห็นไหมล่ะ
นี่
พี่ช้างดูปุ๊บทีเดียวปิดหกด่าน
อ่า ใช่
อืม
ปิดหกด่านและปิดจุดผ่อนปลนหมดเลย
อันนี้ชายแดนตะวันออกนะ
ใช่
หกด่าน
ตราดตราดจันทบุรี
นะ
ใช่
ยังมีชายแดนอีสานแม่ทัพภาคสองก็สั่งปิดอีก
คือทั้งทั้งหกเจ็ดด่านหลักปิดหมด
เออ
ฮะ
ปิดหมดนี่เป็นเป็นปฏิบัติการที่
นี่
อันนี้ที่ปล่อย
นานๆที
เมื่อกี้เมื่อกี้ภาพที่ปล่อยเป็ด
มีการออกคำสั่งโดยกองทัพภาคที่หนึ่ง
เนี่ย
อืม
ด้วยนะ
นี่บิ๊กใหญ่อมฤตบุญสุยาสั่งปิดพึ่งเดียวที่สระแก้ว
อ่า อ่า
ตะแก้วปิดหมด
คือแปลว่าปิดด่านทั้งทางบกและทางน้ำ
ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
ทางน้ำเนี่ยผบนยสั่งปฏิบัติการตรวจสอบนักท่องเที่ยวหมดเลยนะ
อ่า อ่า และที่บอกนะฮะแม่ทัพภาคสองก็ออกคำสั่ง
อืม
อ่า
ปิดด่านพรมแดนภาคอีสานทั้งหมด
นี่หมดเลย
คุณผู้ชมอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วปิดด่านชายแดนมันสถานยังไงลองไปดูนะ ในคลิปที่ฮุนเซนพูดกับนายกอิงอ่ะ
ครับ
เออ
หัวใจสำคัญที่สุดในตอนท้ายของนาทีที่สิบเป็นต้นไป
ครับ
คือให้เปิดด่าน
ฮุนเซนพูดเรื่องเดียว
เปิดด่าน
และปัญหาของมันจนปัจจุบันคือเรื่องอะไรเปิดด่าน
เปิดด่าน
เปิดด่านใช่ไหม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องด่านสำคัญมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าไทยต้องเปิดก่อน
อ่า
ไทยก็บอกว่าเป็นอย่างนี้จะเปิดได้ยังไง
หลายคนตั้งคำถามว่าเกมรักชาติของสองประเทศในเรื่องดินแดน
อืม อืม
ถ้าเคลื่อนกันแล้วเป็นยังไง
เอามาดูกำลังพล
นี่กำลังพลพิชา
แม่ทัพภาคที่หนึ่งทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้มี เจ็ดหมื่นสี่พัน นายพร้อมอาวุธครบมือ
ภาคสองเจ็ดหมื่นหกพันนาย
เจ็ดหมื่นหกพันนาย รวมกันเนี่ยแสนสี่หมื่นนาย
ภาคสาม
แต่หน่วยปฏิบัติการในชายแดนทั้งหมดต้องหน่วยนี้ครับนย
อ่า นย
ชกนยจันทบุรี
อ่า
มันย่ออะไรอ่ะนย
นะ
นา
นาวิก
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 โยธิน
โยธิน
โยธินอ่า
นะ
ที่ยกพลขึ้นบกอ่ะพี่พี่พี่วี
อันนี้ชกเฉพาะ
เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจ
นาวิกโยธินที่จันทบุรี
อ่า
ชกนยที่ตราดนี่ปฏิบัติการแบบ
อืม
อ่า
รึบ
ทหารพรานหกกองร้อย
หกกองร้อย
โอ้ทหารพรานด้วย
นี่คุมหมดเลย
คือนาวิกโยธินเนี่ยตั้งหลักอยู่ที่สัตหีบ
ใช่
เป็นหลักนะ <laughs> มีอยู่หลายพันนายเป็นหมื่นเลย
แล้วสิ่งที่บอกที่พี่โอพูดเมื่อกี้ที่ฮุนเซนบอกเขาเดือดมากเพราะปิดด่านเนี่ยกระทบกับปัญหาเศรษฐกิจของเขาไง
อ่ะ อ่ะ
อ่า
เพราะเศรษฐกิจใต้ดินเศรษฐกิจอะไรเขาเนี่ย
เศรษฐกิจ โอ้เยอะมากเศรษฐกิจไอ้เรื่องเว็บพนันเว็บเว็บอะไรนะพี่วีบอกว่าเว็บอะไรนะ
นี่ นี่
อะไรคอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์
เออ
พี่วีพี่ช้างนี่เราเคยทำสำลิดผล
อ่า
โดยแม่โดยแม่ทัพรัฐมนตรีช่วยกลาโหมบิ๊กเล็กนี่แหละ
เล็กใช่
ร่วมกับบิ๊กออฟไปจัดการที่เมียนมาพี่ช้างดู
อ่า
อ๋อตอนนั้น
ใช่
พรึบนี่ชายแดนปิดบัญชีอายัดบัญชีเต็มไปหมดเลย
นี่ เฉพาะเฉพาะไอ้เว็บพนันออนไลน์
อ่า
นะอ่าสองหมื่นเจ็ดพัน ยู อาร์ แอล
อ่า
ใช่ครับ
นะแล้วหลอกลวงออนไลน์คอลเซ็นเตอร์ของพี่วีเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ของพี่พี่
หนึ่งพันเจ็ด เว็บ
อืม
นะปิดกั้นเว็บเว็บไซต์ผิดกฎหมายไปแล้ว ห้าหมื่น อันนี้ ดี อี ทำ
ใช่
นะ
อ้าว
ปิดกั้นหลอกลวงออนไลน์ผ่านคำสั่งศาล หกพัน นะปิดกั้นไม่มีคำสั่งศาลคือทำเองอีกหมื่นเจ็ดพัน
อ่า ทำเอง บัญชีม้าอายัดเงินตอนนั้นทำใช้ปปงเข้าไปอายัดบัญชี
อ่ะ
หนึ่งล้านบัญชี
กำหนดบัญชีต้องสงสัยล้านห้า
อืม
ปปงอายัดไปเท่าไหร่พี่ชี
อืม
หกแสนเก้าหมื่นบัญชี
หกแสน
สั่งธนาคารทั้งหมดยุติหนึ่งล้านสอง
ไอ้นู้นยึด
อันนี้ที่เมียนมานะ
ไอ้นู้นไอ้นู้นพวกซิมการ์ด
ใช่ นี่ซิมการ์ดซิมม้า
ซิมม้าอ่า
เออ
ทั้งหมดห้าล้าน
จะบอก จะบอกว่าเมียนมาประมาณนี้นะที่กัมพูชาเยอะกว่า
ที่กัมพูชามากกว่านี้อีกครับ
เออ
มันคือยุทธการที่บอกว่าที่รวมพลังและปิดด่านและสกัดพวกนี้
มัน มันเป็นเส้นเลือดของกัมพูชา
ใช่
ไอ้ของผิดหมายจนจนกระทั่งทางอเมริกาเนี่ยขึ้นบัญชี
อืม ใช่
ศาลฮุนเซนเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้เกี่ยวข้องเรื่องชายแดนเนี่ย
อ่า
คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อ่า
ใช่
เพราะถ้าคุณปิดด่านปั๊บเนี่ยคือตัดเส้นเลือดเลยล่ะ
หมดเลย
นี่ตอนนี้นะที่เขาเดินกันนะฝ่ายความมั่นคง
ครับ
เรื่องสัญญาณเขาเดินพร้อมหมดวันก่อนกสทช.ไปสั่งผู้ประกอบ
อืม
อ๋ออ๋อใช่ไหม
การ สิบสี่รายห้ามส่งสัญญาณ
อ่าแต่ตอนนี้เขาบอกว่า
ข้ามไปในกัมพูชา
น่าจะตัดไฟด้วยนะการไฟฟ้าภูมิภาคยังไม่ตัดไฟแปดจุดเลย
อ่า เราไม่ตัดไฟแต่เขาสั่งตัดเอง
อ่า
เออ
แต่นั่นคือบอกสัญญาณว่าเราไม่ตัดคุณนะคุณตัดเองแต่ถ้าคุณมีปัญหาเราตัด
อ่าแต่ตอนนี้ที่พี่วีบอกว่าเกาะคลื่นชาตินิยมเนี่ย
ครับ
นายกอิงเนี่ยในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาบุกชายแดนตลอดนะ
ตอนนี้ทั้งฝั่งฮุนเซนกัมพูชา
อ่า
อ่า
และฝั่งผู้นำของไทยเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ชายแดนหมดเลย
อ่า
อยู่บนชายแดนหมดเลย
แปลว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเอาเรื่องชาตินิยมเรื่องต่อสู้ดินแดนเนี่ยเป็นธงนำ
อืม
เป็นตรงนำแล้วเรื่องอื่นตอนนี้ยุติไปก่อนแล้วมาเรื่องนี้แล้ว
มัน อุ๊งอิงบุกชายแดนแล้ว
ครับ
อุ๊งอิงได้ไม่ได้
อืม
ต้องได้สิ
ได้นะ
ได้ได้
อ่าในขณะเดียวกันปัญหาหนึ่งที่ถาโถมเข้ามา
ครับ
บริบทว่าด้วยเรื่องของพญาละแวก
อืม
อืม
ส่งสัญญาณข้ามฟากมาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ส่งคลิปมาสถานไหม
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าก่อนที่ภูมิใจไทยจะยื่นอภิปรายเนี่ย
อ่า
บทบาทของฮุนเซนอภิปรายก่อน
และเป็นการอภิปรายข้ามประเทศนะ
ครับ
โดยมารยาทไม่มีประเทศไหนหรอกครับบอกว่ารัฐบาลนี้จะเปลี่ยนไปในสามเดือนหกเดือน
เฮ้ย เฮ้ยพี่โอพูดเรื่องมารยาทกับฮุนเซนไม่ได้
อ่า
กับพญาละแวกไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้เป็นฝ่ายแค้นที่ส่งเสริมฝ่ายค้าน
มาเสริม ฝ่าย
ล่าสุด ฮุนเซนเปิดศึก
โอ้โหนี่
อ่า
ประกาศตนที่ในการเดินก็ไปเยี่ยมกองพลที่อุดรมีชัย
ตอนนี้แต่งตั้งตัวเองเป็นเสนาเสนาธิการทหารสูงสุด
เออ
เออ
มีเหรอ
เมื่อ
มียังไง
วัน
เสนาธิการน่ะประธานวุฒิสภาเป็นเสนาธิการทหาร
วันก่อนไปที่อุดรมีชัยและวันศุกร์ไปที่วิหารใช่ไหมพระวิหารใช่ไหมจังหวัดพระวิหาร
เออ ใช่พระวิหาร
คือ
แล้วก็ไปไลฟ์สดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
คือ
ครับ
มันจะเป็นเกมการเมืองข้ามประเทศ
คือที่ผมบอกไงว่าแต่งตั้งตัวเองได้ไงแปลว่าประเทศนี้ไร้ระบบ
อืม อืม
เอาก็มีระบบของเขา
ไม่มีระบบที่มันถูกต้องที่ชาวโลกยอมรับอ่ะ
อ่า ปัญหาก็คือแรงกระเพื่อมที่โยนระเบิดออกมาจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันจะสถานเกมเกมรักชาติภายในประเทศได้แค่ไหน
ไม่มี อ่า ก็ตอนนี้บอกว่า อ่าบอกสื่อบอกอะไรต่างๆว่าจะแฉทักษิณ
อ่า
คือดูจากดูจากไอ้ sequence เขาแล้วเนี่ย
ครับ
พอแฉลูกแฉพ่อ
อ่า อ่า
คือเล่นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าแฉลูกหวังว่าจะล้ม
โอ้โห คนแบบคนชอบถามว่าเออสนิทกันสองตระกูลนี้สนิทกันเป็นสิบสิบปีเนี่ย
อ่า อ่า
ทำไมมันแบบตัวแปรอะไรถึงทำให้โกรธขนาดนี้ตัวแปรอะไรแบบ
ผลประโยชน์ พี่วีผลประโยชน์
ฮะ
นี่
ประโยชน์เหรอ
ผลประโยชน์อย่างเดียว
สัญญาณหนึ่งที่ฮุนเซนส่งผ่านเข้ามาผมก็มีลูก
มันคืออะไรล่ะ
อ่า
อ่า
เออ
ลูกผมก็เป็นนายก
อืม
ฝั่งไทยเพื่อนผมพี่บุญธรรมผมก็มีลูก
เออ
แล้วลูกก็เป็นนายก
อืม
โอ้โหนี่
อ่าเพราะฉะนั้นในเส้นแบ่งผมไม่เคยมีมีเขาเรียกอะไร ไม่เคย มีใครมีบุญคุณกับผม
ก็คุณทักษิณบอกว่ามีสามเป็นพี่น้องกันมีสามประเทศสนิทกันมากนะ
เออ
อ่า
หนึ่ง
หนึ่งคือไทยกัมพูชาแล้วก็บรูไน
สุลต่านบรูไน
อ่านี่
คือคนรักกันมากสามคนเนี้ย
แต่ตอนนี้ตัดพี่ตัดน้องกันเรียบร้อย
โอ้โหนี่
เพราะ กล่องดวงใจของสทลของทักษิณคืออุงอิงครับ
แล้วกองดวงใจของฮุนเซนคือใคร
ฮุนมาเนตครับเห็นไหมล่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น ต่างพ่อต่างถือหางลูก
เอางี้นะ
คือวันวันที่แบบคุณทักษิณกลับจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านเนี่ยฮุนเซนไปแบบถือว่าเป็นแข
ไปเยี่ยม
พี่บุญธรรมพี่บุญธรรม
กรายแรกเลยนะแขกรายแรก
อ่า
brother brother
เลยนะ brother เลยนะโอ้โหนี่
เอางี้นะความ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่น่าคบกันแล้ว
นี่พี่ช้างถึงตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างหลาน กับ uncle จบ
จบ
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนก็จบ
จบ
และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศก็จบครับถ้าเป็นแบบนี้